สวัสดีค่ะ เจเจมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้ว และทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อสกุลให้บุตรนะคะ ตามมารดาค่ะ ก็อาจจะมีเพื่อนๆบางท่านนะคะ อยากจะเปลี่ยนนามสกุลลูกนะคะ มาใช้ของแม่นะคะ ซึ่งอาจจะมีเหตุผลบางประการอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันค่ะ ในส่วนของการเปลี่ยนชื่อสกุลให้บุตรนี้นะคะ เราพูดถึงในเคสของผู้เยาว์นะคะ ผู้เยาว์ก็คือบุตรนั้นนะคะ อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ หากว่าบุตรอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ก็ถือว่าบุตรนั้นบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ บุตรสามารถดำเนินการด้วยตนเองได้เลยค่ะ แต่ในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของมารดานะคะ มาดำเนินการให้บุตร ซึ่งเป็นผู้เยาว์นะคะ ก็เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขสำหรับการเปลี่ยนชื่อสกุลบุตรนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะคะ ก็มีแค่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ก็คือบิดาและมารดาไม่ได้จดสมรสกันนะคะ บุตรนั้นนะคะ ก็จะชอบด้วยกฎหมายของมารดาแต่เพียงผู้เดียวค่ะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่สองนะคะ ก็คือบุตรและบิดาไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ บุตรนั้นก็จะชอบด้วยกฎหมายของมารดาแต่เพียงผู้เดียวเช่นกันค่ะ ถ้าเข้าสองเงื่อนไขนี้นะคะ ก็จะเป็นในกรณีที่พ่อแม่ไม่จดสมรสกัน แล้วก็บิดาไม่ได้จดรับรองบุตรนะคะ คุณแม่นะคะสามารถที่ไปยื่นคำร้องได้เลยนะคะ ไปยื่นคำร้องขอเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะ จากของบิดามาเป็นของมารดาได้เลยค่ะ หลักฐานเอกสารนะคะ ประกอบนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรือว่ายุ่งยากนะคะ ก็จะมีแค่หนึ่งค่ะ สูติบัตรบุตรนะคะ สองค่ะ ทะเบียนบ้านบุตรค่ะ สามค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนของมารดาค่ะ และก็สี่นะคะ หากว่ามารดาหรือบุตรนะคะ เคยมีการเปลี่ยนชื่อตัว หรือว่ามีการแก้ไขรายการใดๆก็แล้วแต่นะคะ ให้นำหลักฐานการเปลี่ยนหรือว่าการแก้ไขตัวนั้นไปประกอบด้วยนะคะ เมื่อมีเอกสารหลักฐานครบแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะไปดำเนินการ ยื่นคำร้องขอเปลี่ยนนามสกุลให้บุตรได้นะคะ การไปยื่นคำร้องจะไปยื่นที่ไหนนะคะ ก็ไปยื่นตามทะเบียนบ้านบุตรนะคะ หรือว่าภูมิลำเนาของบุตรนะคะ ซึ่งบางบ้านนะคะ คุณแม่และบุตรนะคะ อยู่กันคนละทะเบียนบ้าน คุณแม่จะต้องไปยื่นเรื่องคำขอนะคะ ขอเปลี่ยนนามสกุลลูกมาใช้ของมารดาตามทะเบียนบ้านของลูกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเงื่อนไขการเปลี่ยนชื่อสกุลให้บุตรนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ประเด็นหลักก็คือพ่อกับแม่ต้องไม่ได้จดสมรสกัน แล้วก็บุตรนั้นไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ ก็คุณแม่ก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์การเปลี่ยนชื่อสกุลบุตรนะคะ เปลี่ยนจากของพ่อมาเป็นของแม่ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เจเจหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านสำหรับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ หากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจเจมาแล้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจเจคงต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกๆท่านด้วยนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดนะคะ เจเจคงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ